จ้ะ เอาส่องหน่อไม้กันจ้ะ บ่ได้มีจ้ะ ยังไม่เกิดเลยเจ้าค่ะ บ่เห็น กอนอไล่เบิดนี่เด้อจ้าเด้อ กอนอไล่ทั้งเบิด หลังบ้านลัดดาที่ลัดดาพาพี่น้องเลาะหั่นแหละ มันบ่มีน้ำ ฝนฟ้าบ่อุดมสมบูรณ์ มันก็เลยบ่ค่อยมี มันบ่ออกค่ะ เข้ามาทั้งที่ได้แหนงเดียว เดี๋ยวลัดดาหยิบเอาดอกอันนี้ก่อน ผักอันนี้พี่น้องเอ้ย อันน่ะเขาเอิ้นผักจะกบเนาะสอนนะ ที่ว่าเฮากินกับผักตุมูกสิดอก ผักตุมูกกินกับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ยุบแกงหน่อไม้หอมหอมแซ่บๆ เพิ่นก็สิเกิดตามอันโคกหั้นนะพี่น้อง เพิ่นสิเกิดตามโพนสิ ปลอดสารพิษคักแน่เด้อจ้า เพราะว่าอยู่ป่าอยู่ดง แล้วก็บ่มีไผมาเหี่ยวใส่ดอกจ้า <laughs> ตรงนี้ฮะ มีหลายตามอันพื้นมันก็ออก นี่กกกระเดือ เออ บ่ได้มีจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เออ ได้ซ้อนนี่ นี่ เออ ตอนนี้นี่นะ มีอยู่พี่น้องเด้ พวมจุลุจุลูอยู่นี่ เห็นปะ หน่อไม้พวมออกจ้ะ เด้ มีอยู่จ้ะ โอ้ โชคดีได้หาหน่อไม้มื้อนี้นะ หาหน่อไม้หลังบ้านเจ้าของนะ <laughs> เออ ซับเอาเนื้อซ้อน
เขาบอกกระตา
เด้ เอาใส่ถุงนี่เด้
เบิ่งเสียบเจ้าบ่เบิ่ง
เออ ว่าสิพากันไปหาขุดจิหล่อ แต่หาหน่อไม้เลยจ้ะ แกงหน่อไม้สดๆ หากะแซ่บไปอีกอย่าง ซื้อเพิ่นกะแซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง หาหน่อเฮาเองนี่แล้วกะแซ่บคัก หอมใหม่ๆนะ เออ พอดีแซ่บ กำลังออก หน่อต่ำมันนี่แหละแซ่บจ้ะ
เสียมเจ้าผู้เบิ่งอะ
แน่ หน่อไม้ไล่ขนจ้ะ ถง <laughs> ระดาบ่ได้จับกระต่ามาจ้ะ จับถงอันนี้มา หากปีนี้มันนั้นโพดเนาะ แล้งโพด หน่อไม้เลี้ยงน้องฮะ พัดบ่อยากแกงเด้อนะ เป็นหลายอยู่ไหมวะ
หลายแล้วมันสูงค่ะ
อือฮึ กอไล่หันหลายพี่น้องอยู่นี่ค่ะ เออ มันหักบ่ทันออก สิเด้อ ซ้ำพอกินพอยากนี่ก็พอได้อยู่จ้ะ คันแม่นบัดเพิ่นออกอีหลีค่ะ แต่ก็ต้องให้ทันเพิ่นได้จ้ะ คันบ่ซั้นก็มีคนอื่นเพิ่นมาลักหาคือกัน ขนาดอยู่หลังบ้านเฮาเองเด้อนี่ เพิ่นยังบ่ทัน สะออนแต่ทางบ้านเขาสาวอ้นน้อยยังวะ เขาเจ้ามีหน่อไม้ออกบักหลายๆ นอกกระซอกกระแสนที่อันระดาซื้อมาแต่ตลาดก็ส่วนหลายเอามาแต่ทางมหาไซเบิดจ้ะ แต่นี่เบิ่งดูหั่น ขี้ดินแห้งเติ้นๆ บ่ได้มีเลยจ้ะ ไปเลาะกันต่อเลย ระดาสิไปอนาคตจิหล่อพร้อม ระดาละมักพี่น้องเอ้ยมาบ้านค่ะ เก็บผักหักหน่อไปสิแหละ ย่างมาหลังบ้าน เจ้าของกะได้อยู่ได้กินแล้ว คันแม่นบาดยามมันออกอีหลีหั้นนะ แต่ก็ได้หมั่นมาจอบเด้อจ้ะ คันบ่จอบบ่ทันเพิ่น หมากไซซูบ่เป็นหมากเนาะปีนี้เออสอน หล่นบ่ ข้อยละมักกินหมากไซซู แซ่บ หมากอันนั้นบ่มีบ่ หมากอึ่งเปาะอีหยังปีนี้
หมากอึ่งเปาะบ่เป็น
เออ
หมากยางเป็น
หมากยาง หมากไม้ธรรมชาติแต่เก่าหั้นนะพี่น้อง หมากไม้ตามฤดูหั้นนะ ยามนี้ค่ะ มีหมากอึ่งเปาะมันหยังละหมากหั้น บ่ฮู้ว่าพี่น้องฮู้หรือบ่แหละ หน่วยสี มันอยากมียางดอกจ้ะ ต้นมันจะเป็นหนาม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  ใช่ เออ เดี๋ยวจักหน่อย เบิ่งก่อนนี้ก่อน ก็แห้งเติ้นเติ้นเจ้าค่ะ ไปเบิ่งกอถัดไปพุ้น หาหน่อกระม่วนปานหยัง กอในนี่วะ งาม ตาดีขนาดใดไผข่อยเสีย หากินกับเพิ่นนี่เพิ่นหมานปานหยังเด้ ระดาเสระดาซาคันหากินหาพี่น้อง กินหาไวอยู่ มักไปแต่ว่าเป็นคนช้า อารมณ์ผัดฮ้อนอยู่ได้ แต่ว่าหาอยู่หากินผัดอยากช้าๆ เยิบๆ อยู่ได้ ความออก สิได้สอนบ่จะว่านอกกิน เออ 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 ความเป็นตะปุดตะปิดพี่น้องค่ะเด้ค่ะ แต่หากที่จริงตะปุดตะปิดซำนี้ค่ะ แซ่บได้ มันสีอ่อน นี่ เอากระปุกกระปิดจังซี่แหละ ฝนพะตกหยุดตกหยุดทางนี้ค่ะ มาเบิ่งกระโฟนนี่ดู อยู่ในสวนค่ะเด้อสอน คือว่าจอมโพนคือกัน คือสิบ่ออก แบบสั้นละน้อยๆ น้อยแล้วสอนเขาขุดเอาหะนะ ไปแกงแล้วอ่อนๆแซ่บ คุณอาพี่น้องบางกอนอไล่นะหลาย อยู่ดินสารดากับดินครอบครัวดอกว่ากับบ่แม่นระดาผู้เดียวดอกจ้ะของครอบครัวระดานี่แหละ หลาย ขอนอไล่ค่ะ อยู่ทางนอกเพิ่นน่ะบ่อยากมีเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอันเขาเจ้าถางเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหั้นนะ อันนี้แถวในดินเฮาเองเลยเฮาอนุรักษ์รักษาไว้ บ่ตัดบ่ถางมันหลายจ้ะ ยานจะน้อยเส้นลูกเส้นหลานมาแล้วบ่ฮู้แหละว่าหน่อไร่จังใดหน่อไผ่จังใดเขาไปตัดไปถางทิ่มไปละ พ่อก็ยังพาอนุรักษ์รักษาไว้อยู่ ถึงเพิ่นบ่อยู่ก็เฮาก็ลูกเต้าก็ยังพากันนั้น สืบต่อตาม อุดมการณ์ของเพิ่นนะคัสิว่าแล้วก็บ่พากันตัดกันถางบัดนั้นได้จ้ะอยากรักษาป่าไว้ก็คือจังซี่นี่ อันนี้ก้มมากล้วยเห็นบ่สอนหรือพี่พวนนี่
เกิดไม่ตีนเต้า
มันบ่
บ่แม่นมากล้วย
เออ แต่ว่าเครือคือกันเนาะ ไม้ตีนเต้าบ่ เออ อันนั้นกกกระโดมได้อฮะเนาะ เด้
บ่แม่น
ยอดไข่เน่าบ่ ย่างกันเลยเนาะจ้ะ ย่างจนเมื่อยก็ยังบ่ฮอดใส่ได้นี่เริ่มสีเศร้าโพๆละ ส่องก่อนทำไม
ต้องขอได้บ่มี
<laughs> ก่อไล่หันหลายหลายหักกอใดก็บ่มี แห้งจนเบิดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพากันย่างขึ้นไปบ่อนอันสวน ของน้องชายเนาะเพิ่นอันนั้นปลูก เอาหน่อมาปลูกสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นะคะก็พากันไปปลูกอันหมักเพชรหมักเพิดใส่หักมันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยยากหลาย
มันเดือดห้านอีกล่าเดือดเสียม
นี่ หาพี่น้อง ข้างนอกกระสะหามีเด้อนี่เด้เออนอบงเนาะสอนเนาะ เด้พี่น้องเห็นบ่ เห็นนอบงบ่นี่ นอกเขียวเขียวเขียวจ้ะพี่น้อง นอบงผัด เริ่มยามนี้แหละมันมีนออื่นมีนอกกระซอกกระแสแล้วผัดบ่อยากกินมาได้พี่น้องแล้วก็เฮาก็คันบ่กินก็บ่ตัดมาเนาะจ้ะ รักษาไว้ให้มันเป็นลำให้มันเป็นกอใหญ่เห็นบ่3-4หน่อเรียนกัน ก็น่าอ่อนซอนอยู่ได้จ้ะเด้ ทีนอตำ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 เป็นตะแซบจ้ะ หน่อบง อุ๊บ นี่แหนงมัน เออแหนงน้อยไปสิเป็นตะแซบจ้ะ ไปแกงปนหน่อไรนะ หน่อใหญ่บ่ต้องเอามันบ่คัก มันบ่แซบ แถวนี้ก่อนอไม้บงก็มีหลายอยู่จ้ะ ก่อนนอบงแล้วก็นอไม้กะสะ นอไล่ กะสิปนกันนี่ละจ้ะ ก่อนั้นแม่นอยู่แคมหนองแน่พี่น้อง เลยมันอันนั้นเด้อันนั้นก็ก่อใหญ่อยู่จ้ะ มันก็มีอยู่ ไปเลาะกันเลยจ้ะเลาะขึ้นไป ไปให้ ขึ้นไปให้ไปสวน นี่พี่น้องขึ้นมาฮอตสวน
ซ้ำซีมบ่ยี่กินนี่แหละ
เทิงอันขึ้นมาเทิงสวนอยู่หลังบ้านเลยยับมาหน่อยหนึ่ง มกไก่จากเฮือนไปไหนดอกจ้ะ อันนี้น้องทรายเพิ่นกะสิเอาหน่อไม้อหย่างเขาจะเอิ้นหน่อไม้ญี่ปุ่นเด้อจ้ะเด้อมาปลูกค่ะ เด้ ก็หาปลูกได้ฮอตปีหรือบ่สอน2 ปีบ่ หามาปลูกได้2 ปีจ้ะกะเด้เพิ่นกับมีก็หามีหน่ออยู่จ้ะแตกหน่อขึ้นยาวอยู่ นี่ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะจ้ะ อันนี้ก็มีหน่ออยู่ แต่ว่าพวกเรามันยังบ่ได้กินมันเถื่อเนาะรักษาไว้ ให้มันเป็นก่อใหญ่จ้ะ เด้มีหลายอยู่ด้วยพี่น้อง มันคือหน่อไผ่บ้านเลยเนาะ เด้ แม่นบ่ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง หน่อไม้กับสงูสงเอาอยู่เด้อจ้ะเด้อ เออหน่อคือหน่อไผ่บ้านเลยเนาะพี่น้อง ปลูกใหม่มันก็สิเป็นจังซี่ละจ้ะ หน่อไม้ ก่อนนี่ก็สีอันนั้นเลย สียาวเลยจ้ะ เบิ่งตัวนี้สองหน่อนี่นะ สับลาดงามพี่น้องเอ้ย อีกจัก2 ปีกันอยู่ทางกินแล้วจ้า2-3 ปีหูทางกินแล้วเด้อ เอาสอนแหนงน้อยมันเนี่ยเป็นตาพอดีแกง เออ เดี๋ยวสิเอาแหนงน้อยไปฮักปนแกงปนกันกับหน่อไร่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กับสิยาวเนี่ยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็นค่ะ ธรรมชาติ เดี๋ยวอันนั้นการดากสิตัดให้พี่น้องเบิ่งตัวใหม่เลยเนาะจ้ะเนาะ ต่ออีพีใหม่เนาะจ้ะเนาะ